ไอคอนของ Bluetooth นะครับจะอยู่ที่บริเวณนี้ ในกรณีที่หายไปนะครับอย่างเช่น ลบออก หากต้องการจะให้กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ ให้คลิกไปที่เมนู Start Setting คลิกไปที่ Device ไปที่ More Bluetooth Options ไปติ๊กถูก หน้า Show the Bluetooth icon in the notification area นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเค เพียงเท่านี้นะครับ ไอคอนของ Bluetooth ก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถจะคลิกเมาส์ขวาเพื่อเลือกตัวเลือกต่างๆได้นะครับ